ขอเรียนไปยัง ผู้บัญชาการทหารอากาศ และบรรดานายทหาร อากาศทุกท่าน วันนี้ที่พวกเรามา กองทัพอากาศเป็นจุดที่สอง เมื่อวานนี้ได้เดินทาง ไปให้กำลังใจทหารทหาร ที่กองบัญชาการกองทัพไทย ที่ศูนย์ราชการ พี่น้องทหารทหาร แน่นอนที่สุดณวันเวลานี้นั้น เราต้องรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว กับส่วนภาคประชาชน ไม่มีเขาไม่มีเรากันทั้งนั้น เพราะว่าภารกิจที่สำคัญนั้น คณะรวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยนั้น เรามีภาระหน้าที่ ที่ต้องการจะให้กำลังใจ บรรดานักรบ ไม่ว่าทหารบกทหารเรือ ทหารอากาศ นักรบชุดดำ ทหารพราน และตำรวจตระเวนชายแดน และพี่น้องประชาชน ที่อยู่บริเวณชายแดน ทุกชีวิต สิ่งที่เราได้แลเห็นนั้น คือความอ่อนด้อย ความใช้ไม่ได้ ของรัฐบาล ซึ่งความจริงตัวแทนทหารเนี่ยเขามาขอร้อง ว่าอย่าพูดถึงรัฐบาล แต่ว่าผมไม่ฟังหรอกผมมาให้กำลังใจทหาร เรื่องหน้าที่การต่อว่ารัฐบาลนั้น ยังเป็นหน้าที่ของประชาชนกันอยู่ การตัดสินใจ ไปเจรจาหยุดยิง แบบโง่ๆแบบถูกหลอกว่าเนี่ยครับหยุดยิง โดยไม่มีเงื่อนไข และเนี่ยครับก็พิสูจน์กันอย่างให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ตั้งแต่เวลา เลิกหยุดยิงนั้น มันไม่เคยหยุดยิงในการหยุดยิง หยุดยิง ตั้งแต่เที่ยงคืนรอยต่อระหว่างวันที่ยี่สิบแปด ต่อวันที่ยี่สิบเก้า ปรากฏว่าก็ไม่หยุด ยิงกันทั้งคืน เมื่อคืนนี้ก็ที่ภูมะเขืออีก ผมไม่แน่ใจว่า นายภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งโดยส่วนตัวของผมนี่รู้จักดีว่านายทหารอากาศที่นี่เพราะรู้จักมาเป็นกว่าสามสิบปีแล้ว แค่ไปยืนแถลงข่าวและอันวาอิบราฮิมเนี่ยนะครับผลักกันไปนั้นเนี่ยเป็นผมเดินออกแล้ว ไม่เดินออกก็ผลักไอ้หัวมันขมำโพเดียมนะ เพราะเนี่ยนะครับ ทางการฝั่งประเทศไทย เราก็ไปติดเบ็ด ตั้งแต่อินโดแปซิฟิกจัดแม็กที่ต่อเนื่องกันมา ลากเข้าสู่ข้อพิพาทอ้างเรื่องภาษี ต่อรองกันเรื่องสงคราม แต่สิ่งหนึ่งที่เราแลเห็นอย่างชัดเจนก็คือว่า ความเป็นจริงอันวาอิบราฮิมที่ผมบอกเมื่อวานนี้ สถานการณ์การเมืองภายในประเทศเขานี่อ่อนยวบ คนมาชุมนุมขับไล่ และคนที่นำในการขับไล่ก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานที่สุด ด็อกเตอร์มหาเทโมฮัมหมัด อายุร้อยปียังขึ้นเวทีขับไล่ มีประธานอัมโนและอดีตนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆ เราต้องไม่ลืมกันว่า อันวาอิบราฮิมโพสต์เนี่ยนะครับ ถึงการมาพบพ่อนายก เสมียนประเทศ กับนายกและไปโพสต์ เปิดเพลงอมพระมาพูด วันนั้นถ้าเป็นภาษา กายทางการเมืองเนี่ย เขาก็บอกว่ากูเลิกคบกับมึงแล้วกูไม่เชื่อมึงแล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อไปเนี่ยให้อันวาอิบราฮิม ลองดูสิครับสีหน้าที่วางกับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย สีหน้าที่วางกับภูมิธรรมนั้น กลายเป็นคนละเรื่อง เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการทหาร ของมาเลเซีย ก็แวบเดินทางไปพบผู้บัญชาการทหาร ของกัมพูชา และที่สำคัญที่สุด มันยิงไปโกหกไป ยิงไปก็ให้มาลีโกหกไปว่าไม่มีสงบเงียบไม่เคยได้ยิน ซึ่งคนไทยไม่รู้ว่ามันเป็นคนหูหนวก แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญก็คือว่า ประเทศไทยเราปล่อยให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร จริงอยู่ กองทัพอากาศ เป็นหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพ ในสมรภูมินี้ เรามีเครื่องบิน เอฟ สิบหก ซึ่งความจริงก็ซื้อมานานเกือบสี่สิบปีแล้ว เพียงแต่ไปรีโนเวทบิวใหม่ทั้งลำเท่านั้นเองกริปเพนเนี่ยตั้งแต่ปี สี่เก้าห้าศูนย์ นั่นใหม่ที่สุดของเราก็เมื่อ สิบแปด สิบเก้า ปีที่แล้ว ในทางสงครามนั้นการซื้ออาวุธครั้งหนึ่ง บางทีทั้งชาติก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อมีความจำเป็นจะได้ใช้ในชาติหนึ่ง เราก็เลยเห็นในยุทธภูมินี้ ว่าอาวุธ มีความจำเป็น ในการต่อสู้เรื่องศึกสงครามเพียงใด ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราได้ไปบอกตะเวนบอกกับรัฐบาล ว่างบประมาณที่ใช้ในการทำมาหารับประทานทั้งหลายนั้น หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ซึ่งเอาไปแจกกระจายอ้างฟื้นเศรษฐกิจไม่เกี่ยวอะไรหรอก ในทางการเมืองคือไปแบ่งงบประมาณ หาเงินเตรียมสำรองเรื่องการเลือกตั้งกันทั้งนั้นแหละ เราก็บอกว่าเอาเงินส่วนนี้ กันเอาไว้ สำหรับสิ่งที่ไม่คาดฝันในการป้องกันประเทศ งบกลาง บวกกับกับงบประมาณส่วนนี้ก็เกินกว่าสองแสนล้าน แต่นักการเมือง มันกระจอกเกินไปในเรื่องของความรักชาติบ้านเมือง ผมอยู่ในสภารู้จักกันทั้งนั้นไม่มีใครที่ไม่รู้จัก ฝั่งโน้นก็รู้จัก เพียงแต่ว่านี่นะครับ ไอ้ความที่ไม่เข้าไม่เท่าทันกระจอกงอกง่อยเนี่ย คุณปล่อยนะครับให้เขามาถล่มผิดภายใต้เงื่อนไขสัญญา แล้วก็รอเพียงแค่ป้องกันตัวเองคุณจะเอาหน้าทำหอกอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เหมือนกับ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กัมพูชาได้ละเมิดหกร้อยครั้ง และประเทศของเรา ก็ไม่ยอมที่จะยกเลิก เพราะก็มีความเชื่อรอเรื่องการละเมิดผิดข้อ ตกลง ตาม เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บ้านเมืองอยู่ในสภาพอย่างนี้ไม่ได้หรอก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสี่ ก็ส่อไปในทาง ที่เสียพื้นที่ทางทะเล เวลานี้เนี่ยนะครับเขามองเรื่องอะไร เขามองเรื่องฐานทัพ เขามองเรื่องแหล่งพลังงาน ซึ่งเป็นจุดเติมเชื้อเพลิงที่ใหญ่ที่สุด ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งมากับคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนั้น มาเพื่อให้กำลังใจนายทหารอากาศท่านอย่าได้กลัวรัฐบาล ท่านจงกลัวประชาชนเถิด รัฐบาลมาแล้วก็ไป รัฐบาลขายชาติก็มีจำนวนมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น อารมณ์ของประชาชนนั้น เขาเห็นใจในการทำหน้าที่ของทหารทหาร วันนี้ผมยังไม่ได้ยิน การแถลง ไม่ว่าจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม คิดเหลี่ยมคูทางการเมืองต่อรองใช้เดียวลังกาวี ยอมไม่แต่งตั้งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เลวที่สุด ในยามที่บ้านเมือง มีศึกสงคราม ไม่ได้คิดเรื่องชาติบ้านเมืองใดๆทั้งสิ้น คิดเรื่องแต่เกมทางการเมือง เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า อยากให้เสียงนี้ได้ยินข้ามนะครับจากกองทัพอากาศ ไปยังรักษาการนายกรัฐมนตรี รวมกระทั่งทีมไทยแลนด์ ว่าเนี่ยนะครับวันนี้ เมื่อข้อตกลงที่กัวลาลัมเปอร์ มันถูกฉีกและไม่ได้รับการปฏิบัติ เราจะกลายเป็นประเทศหน้าโง่ร้อยเขาโจมตี และเขมรก็ไปฟ้องว่าเราโจมตีเขา เราจะไม่ทำอะไรไหม ถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีปัญญา เดี๋ยวประชาชนจะไปจัดการกับรัฐบาลนี้ เพราะชักจะมากเหลือเกิน และที่สำคัญที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในวันที่สองสิงหาคมนี้ ที่เรามีการนัดหมายกัน เพื่อสำแดงพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยของชาติ หลายคนก็มีความห่วงใยกันว่า ทำไมข่าวคราวมันเงียบเหลือเกิน ผมก็บอกว่านั่นนะสิ อยากให้พี่น้องประชาชน สื่อสารมวลชนทั้งหลาย ได้เผยแพร่กระจายข่าว สงครามยังไม่ได้ยุติ เป็นไปตามที่ภูมิธรรม อันวาฮุนมาเน็ตได้แถลงมา เพราะข้อเท็จจริง ตั้งแต่เนี่ยครับ ทำทำบันทึกข้อตกลงกันมา หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข มันก็ยิงโดยไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ผมเรียนกับพี่น้องว่า เพื่อให้การแสดงออกของประชาชนนั้นทรงคุณค่า วันนี้นะครับมาให้กำลังใจ ในส่วนกองทัพอากาศ วันพรุ่งนี้ไปกองทัพเรือ และก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งคนลืมเรื่องตำรวจตระเวนชายแดนไป ก็ได้รับบาดเจ็บกันหลายคน และก็วันศุกร์สิบโมงเช้าที่กองทัพบก วันที่สองก็เข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมเรียนนะครับเป็นประการสุดท้ายว่า ทหารทั้งหลายต้องไม่ไปเป็นทาสนักการเมืองชั่ว เพราะถ้ากราบใดเนี่ยนะครับ ทหารฟังนักการเมืองที่ขายชาติ ประเทศชาติเราก็จะล่มจม เพราะฉะนั้น ในฐานะประชาชน เราก็วาดหวังและก็มีความศรัทธาเชื่อมั่น ต่อกองทัพอากาศ ที่ได้ทำหน้าที่ในยุทธภูมินี้ แต่ต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งว่า ไม่มีสัจจะในหมู่โจรฉันใด สนธิสัญญาใดๆที่เป็นข้อตกลงไม่ได้รับการปฏิบัติเฉกเช่นนั้น เมื่อมีการละเมิดข้อตกลง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดมั่นข้อตกลงก็ต้องรบกันต่อไป จนกว่าที่จะยอมสงบศึกกันจริงๆไม่ใช่สงบจึก สงบศึกยอมปลอมแล้วมาไล่ยิง ทหารและประชาชนคนไทยกันอยู่แบบนี้ ผมวาดหวังว่าการทำหน้าที่ของกองทัพอากาศนะครับจะได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนโดยทั่วหน้า ประชาชนเราไม่ได้มาเรียกร้องด้วยความกระหายสงคราม หรือต้องการจะให้ฆ่ากัน แต่นี่เป็นเรื่องของดินแดน เป็นเรื่องของบูรณภาพแห่งดินแดน ที่เราจะต้องมีหน้าที่ร่วมกันรักษา พวกท่านเป็นแนวหน้าเราเป็นแนวหลัง ต่างฝ่ายต่างช่วยกันเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเราจะส่งเนี่ยนะครับมรดกให้กับคนรุ่นต่อไป นะครับด้วยความสง่างามเช่นเดียวกับบรรพบุรุษของเรา ขอเป็นกำลังใจกับกองทัพอากาศอีกครั้งสวัสดีครับ